และเป็นต้นแม่ที่สวยงะสวยสวยมากนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันมันเป็นแค่ มันเป็นแค่อายุแค่ปีเดียวไง
อืมต้นยังไม่
ถ้าอายุสองปีอ่ะ มันจะมีแต่เนื้อ
อืม
ไม่มีรู
อืม อืม ปลวกหรืออะไร หรือมด เนี่ย เนี่ยขนาดเลื่อยแล้วนะคะ นี่ข้างใน วิธีแก้ ช่วยบอกหน่อย เพื่อนๆ ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าเราจะทำยังไงเนี่ยกับอีกตรงเนี้ยโพรงเนี้ยค่ะ มันจะต้องลงไป เย็นนี้เราก็มาเจอกันอีกที่หนึ่งนะคะ เป็น กิจกรรมในสวนค่ะนี่ ก็มาเจอ มาเจอนะคะ มาเจอต้น ไผ่ซางหม่นล้มค่ะ ก็เลยต้องบริหารจัดการกันก่อนว่า ซางหม่นของครูล้มเนี่ยน่าเสียดายต้นใหญ่มากเลย ตอนนี้ วันนี้มาเจอ ไผ่ซางหม่นของครูลำสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยลำที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในสวนเลยเนี่ย เนี่ย ล้ม อืม อืม อ๋อไม่เป็นไร โอเค อ่าล้มได้สวยมาก ล้มแบบ
เอานอนนี้ไปเลยให้มันดัดให้มัน
เออ ใช่ แต่ถ้ายาวให้ตรง โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราตัดยอดมันหน่อย ไอ้ตัดอะไรเขาเรียกอะไรแขนง อืม ยาว สวยมากเลย ลำใหญ่ จะได้อ่ะ ลำใหญ่ใหญ่ อืม แต่ไม่เป็นไร
นี่ทำเยอะ
อืม อืม เรายังมีอีกมากมาย อืม นี่ เราก็ตัดปลายตรงนี้ เรายังไม่เอาไปไว้ไหน เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนให้ลำเขาตรง อืม เขาอาจจะหนักก็ได้นะ
อืมไม่แล้วมันโอ้โหต้นถ่ายคลิปเมื่อวานลำนี้เลย มันตรงดิ่งนะต้นบอกโอ้สวยผมว่า
<laughs> บุญตัวถ่ายไว้ก่อนนะเนี่ย อืม
มันตรงดิ่งเลย
อืมอืม
สวยมาก
อืม ทอดไปนู้นนี่ประมาณกี่เมตรนะสิบกว่าเมตรเนาะ
ประมาณสิบเมตร
เหรอ แม่ว่า
สิบเมตรสิบเมตรตีว่าสิบเมตร
สิบเมตรใช่ไหม อืม
ยังมีทรงยังมีลำขนาดนี้อีกหลายลำอยู่เหมือนกันไซส์เนี้ย
อ่า
ยังมีหลายลำนะลำข้างใน
อืม
ลำข้างในสองสามลำนะ
เนี่ยกอเนี้ยค่ะ กอเนี้ย นี่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแทงออกนี่
ไหน
เดี๋ยวมันแทงออกข้าง
อ๋อ อีตรงเนี้ยล่ะ
ยังไงก็แทง
อืม
หรือไม่ตรงเนี้ยเอาไปเอาไปเขาเรียกว่า
เอาไปตอน เอ้ไป
เอาเนี่ยตัดตรงเนี้ยเอาเสียมแทงปัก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 เงี้ย
เออ แล้วไปชำใหม่ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวแตก
เออ
อาจจะอาจจะปลูกรู้ปลูกไปท้ายนู่นไม่รู้
เออริมริมอ่ะ ริมริมสวนอ่ะ
เอาไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวรอให้เขาแตกแตกกิ่งก่อน
อืม
ให้เราคิดในแง่ดีก็เอาเอาไว้
อืม
แล้วเป็นต้นแม่ที่สวยงะสวยสวยมากนี่
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นแค่ มันเป็นแค่อายุแค่ปีเดียวไง
อืมต้นยังไม่
ถ้าอายุสองปีอ่ะมันจะมีแต่เนื้อไม่มีรู
อืม อืม อืม
นี่ก็สวย แต่นี่เล็กกว่า
อืม
นี่เล็กกว่า
ลำเล็กกว่า
อันนี้เท่ากัน
อืมลำในใหญ่ๆลำใหญ่ ลำในเท่า
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าอันนี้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 
อืม อืม
อันนี้ไซส์เดียวกันนะ
ในสวนเพราะว่าวันนี้เราพอมีเวลายังเหลืออยู่นะคะ ค่ะก็เลยเข้าสวนกันค่ะนี่เห็นไหมคะ อ่าอุโมงค์ ไผ่ซางมนของคุณครูนี่สวยมากเลย เดี๋ยวก็ลูกจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับไผ่จีนออกหน่ออืม
หน่อสวยๆ
หน่อไม้จีนของเรา อืม
ไม้จีนออกหน่อแล้วนี่
ได้น้ำได้น้ำ
หน่อนี่
อืม อืมหน่อใหญ่มากเลย
นี่นี่หน่อหน่อใหญ่หน่อใหญ่เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวคงออกตรงนี้อีกหน่อหนึ่งคาดว่าเดี๋ยวรอแทงขึ้นมา
อืม อืม เดี๋ยวถ้าออกอีกสักสองสามหน่อเราก็คงจะต้องลองเอาไป หาวิธีทำหน่อไม้จีนให้เหมือนกับที่เขาขายกันในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ พอมีเวลา ตัดแต่งกิ่งกล้วยกันนะคะ ให้ดู สะอาดตา กล้วยเราต้องการน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ เอาใบที่ไม่ต้องการเอาออกเพื่อกล้วยเราจะได้ เจริญเติบโตนะคะแล้วก็ตกแต่งไปด้วยแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนะคะเพราะว่าเขาก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีน้ำให้เขาได้ ใช้ตลอดปีเนี่ยกล้วยนี้เป็นกล้วยเนื้อเยื่อ ครูเอาไปทานแล้วอร่อยมากเนี่ย กล้วยเนื้อเยื่อแต่อันนี้มันค่อนข้างจะแก่ลำต้นคงจะต้องหาหน่อเอาไปปลูกละเนี่ย มะม่วงนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆมีมะม่วงเบานี่มะม่วงเบาใช่ไหม
มุ้งเบาสามปีแล้ว
เออสามปีแล้วเนี่ย
ปีหน้าน่าจะออกปีหน้าน่าจะได้กิน
เออ เนี่ยสามปีเดี๋ยวเอาไอ้ไอ้โคนๆออกหน่อยสิเนี่ยว่าไอ้นั่นมันขึ้นแล้ว
อันนี้ปลูกจากเม็ด
อืมปลูกจากเมล็ดนี่รากก็จะดีอืม
ปลูกจากเมล็ดมันก็เลย ต้องรอนานหน่อย
ช้าหน่อยใช่ไหม อืมอืมเนี่ย เนี่ยยอดกำลังแตกเลยสวย อ่าเราปลูกไว้เนี่ยสองต้น เนี่ย กำลังโตแล้วค่ะเนี่ย ก็คงปีหน้าคงจะได้ออกลูกออกผลแล้วนะเนี่ยอืมอีนั้นไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันเหี่ยวเองลูกเดี๋ยวยอดมันเสียเพราะว่าเราตัดโคนน้ำเลี้ยงมันไปแล้วมันไม่นั่นแหละ ตรงบริเวณนี้ก็โชคดีของต้นไม้ไปเลยเพราะอยู่ใกล้น้ำ
เนี่ยต่อไปเราค่อย
เราก็เพิ่งจะเปิดน้ำให้
ต่อไปเราค่อยหมายนั่นใหม่ล้วงอีกนิดนึง
อืมล้วงให้เขาลึกให้ฟ้างแล้วก็ให้ลึกหน่อย
ล้วงอีกนิดนึงล้วงมาโปะข้างๆให้ข้างๆมันมันเป็นที่ที่มันให้มันสูง
ให้เออมากันน้ำเข้าทางนี้
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันล้นมันล้นมาจากตรงตรงนู้นป่ะหรือล้นตรงนี้
มันก็ล้นทั้งตรงโน้นด้วยแล้วตรงนี้มันก็จะเข้าตรงโน้นอืมปริมปริมอยู่ตรงโน้นแม่ก็อุดไว้บ้างแล้วนะอยู่ตรงปลายทางนะอุดทีนี้ก็จะต้องกันตรงโน้นแหละ
ล้นจากตรงนู้นเลยดิ เป็นปิ่มใช่ไหม
นี่มะม่วงของเราก็กำลังสวยเลยนะคะ พาชมสวน อันนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อน นี่ระวังจะเดินสะดุด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไผ่ของคุณครู ลำสวยทุกต้นเลย ต้นดิมๆนี่ก็มีโอกาสนะเนี่ย <laughs> จะล้มก็ได้นะต้นเนี้ย
เนี่ยไงก็ต้องมีล้มบ้าง
เริ่มใจไม่เข้าใจแม่ไม่ได้เสียดายหรอกเพราะว่า มัน เป็นธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่ต้นหนึ่งเลยนะคะเราเรียกว่าต้นอะไรเนี่ยลูกต้นเนี้ยเนี่ย มะดัน มะดัน เนี่ย แต่บังเอิญเราเจอตรงนี้ค่ะ กิ่งของเขาเนี่ย หัก หักด้วยสาเหตุก็คือมีตัวแมลงหรือ กัด
ด้วง
พวกด้วงอะไรเนี่ยดูสิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย กัดแล้วก็มันก็เกิด อาการหมดอายุไปเลยเดี๋ยวเราจะต้องเอาออกนะคะเนี่ยตรงนี้ค่อยๆทยอยตัดเพราะกิ่งเนี้ย กิ่งใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อายุก็น่าจะ เกือบยี่สิบปีเหมือนกันนะคะเนี่ย
เขาต้องดูที่ไหนบนเรื่อยนะ
อืม สวนก็ได้งานเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็เราก็จะมาดูแค่น้ำเข้าบ่อหรือไม่เข้าค่ะตอนนี้เข้าเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าที่เราได้งานก็คืองานมันเกิดขึ้นเองนะคะเพราะว่ามาสวนทุกครั้งรับรองว่าต้องมีงานเข้าวันนี้ก็เจอหลายงานเลยนะคะลูกก็เลยได้โอกาสบริหารจัดการนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ล้มไม้หักนะคะ นี่อ่ะเรามาดูกันว่า <laughs> ต้นไม้ของเรานี้สมบูรณ์แค่ไหนนะคะ ขนาดแค่ ความเสียหายบางส่วนแต่มันก็ไม่ได้เป็นผลเสียผลกระทบอะไรนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งไปเพราะว่า ทุกๆสวนละค่ะก็ต้องมีไม้ รอดบ้างตายบ้างด้วยสาเหตุหลายๆอย่างกิ่งหักด้วยลมกิ่งหักด้วย สัตว์นะคะ มันก็ แต่ยังไม่ได้หักด้วยคนนะคะเราก็ดูแลกันไปให้สวนของเราเนี่ยเลี้ยงธรรมชาติเราจะได้อากาศเอาไว้ฟอกหายใจกันนะคะ ต้นมะดัน อายุหลายสิบปีนี่หักแล้วค่ะ กิ่งของเขามันแบบไงอะมันเอาไว้ไม่ได้อะค่ะ เนี่ยน่าเสียดายไหมคะเนี่ยอืม ต้นใหญ่มาก เพราะว่าลำต้นของเขาถูกด้วงมันกัด จนกระทั่งเสียหาย เราก็ต้องเอาเขาออก นะคะ สัปดาห์นี้ก็มีหน้าที่มาบำรุงรักษา ภาพเลยค่ะ หมดสภาพ <laughs> เย็นนี้เป็น เป็น เย็นที่ ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆไปดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูต้น มะดันของคุณครูนะคะที่ ล้มอะค่ะเป็นเพราะอะไร ลำต้นที่ ไม่ไม่ทราบว่าปลวกหรืออะไรหรือมด เนี่ย เนี่ยขนาดเลื่อยแล้วนะคะ นี่ข้างใน วิธีแก้ช่วยบอกหน่อย เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเราจะทำยังไงเนี่ยอีกอีกตรงเนี้ยโพรงเนี้ยค่ะมันจะต้องลงไปถึงรากเลยนะคะ นี่เราก็ ตัดกิ่งเล็กๆนะคะสูงๆเอาไว้ตรงนี้ ส่วนกิ่งใหญ่ๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ